น่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่นครพนมเหมือนเดิม พักที่นี่ฟอร์จูนวิวโขงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินกันที่นครพนมมีถนนคนเดินด้วย ช่วงศุกร์กับเสาร์ เดี๋ยวจะนั่งรถกับเอ้ยนั่งรถสำล้อไปกัน Kang-Han ครับ ขึ้นรถเลย ไป เร็ว
มันนั่งเร็ว
นั่งรถตุ๊กๆ ไปกัน โอ้โห นั่งเลยไปอีกเลยไปอีกจับจับตรงนี้ด้วยจับตรงนี้ด้วยจับอย่างนี้ นั่นแหละ โอเค อ่า อันนี้โรงแรมที่เราพักคันไหน คันนี้ใช่ไหม หานั่งรถคันนี้มาใช่ไหม bye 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 รถยัง bye bye รถยัง รถไปเลยไป ตอนนี้เรามาเดินถนนคนเดินกันเขายังตั้งไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน โอ้ มีล่องเรือด้วยน่ะนู่นนู่นมีเรือด้วย โอ้ ใช่ เรือลำใหญ่ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนลูก เดี๋ยวเราไปไหว้พญานาคราชกันก่อน ฝั่งนู้นก็จะเป็นสปปลาวนะคะ ประเทศลาว อ๋อ เต้นแล้วเต้นแล้วเต้น เต้นแล้วเต้น อ่าเอาเอาตังค์ใส่ให้พี่เขาดิ มีเหรียญไหมอ่ะ เหรียญมีเหรียญไหม อ่าไปให้ให้พี่เขา ใส่กระป๋อง <laughs> ไปหาดูปลาสิน่ารักจังเลยปลาหมุนหมุนติ้วติ้วอ่ะ อุ้ยปลาหมุนได้ด้วยอ่ะ
ตัวเล็กสี่สิบบาทตัวใหญ่หกสิบบาทจ้า
โอ้ยหมุนติ้วติ้วเลย
ชอบสีไหนคะถามได้ครับ
เราไปไหว้พระกันก่อนนะ โอ้ยหมุนได้ด้วยอ่ะ อุ้ยกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก อ๋อเรามาถึง พระยาศรีสัตนคราชแล้วนะคะนี่ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของนครพนม วิวสวยมาก เอาเร็วเร็วโอ๊ยโอ๊ยจะจับได้ยัง เอาสิ Kang-Han หมุนหมุนแล้วหมุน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  เอาหมุน <laughs> เอาหมุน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  <laughs> อุ้ยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วอะ <laughs> อุโมงค์แห่งดวงดาวใช่ไหมเนี่ย ว้าว เฮ้ย <laughs> อันนี้ครับ
หมาหมาพันธุ์นี้เห่าเก่ง
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินกันนะ โอเคไหม ใช่ มีป้ายไฟด้วย นครพนม สองศูนย์สองสอง องค์พญา นาคราช
ขอบคุณมากครับ
ร้านนี้ขายนะคะ ที่ถนนคนเดินนครพนม เป็นไงรสชาติอร่อยไหม <laughs> โอ้โห สุดยอด เห็นร้านพวกนี้เป็นไม่ได้ มันยังไง ไหนบอกสิ <laughs> ไป อ่า ยังไม่ไป ยังหยุดก่อน ขอหยุดดูก่อน เต็มบ้านแล้วครับ ลูกของเล่นเราอ่ะ พอแล้วครับ พอแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมา ค่อยกลับมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ เดี๋ยวไปดูหาอะไรกินกันก่อนนะ โอเคไหม อะไรอ่ะ กระเป๋าโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> อันนั้นมันคิตตี้ของผู้หญิงไป ไปครับ วัดตอนกลางคืนนี่คือสวยงามมาก ยังกินไม่หมดอีก เดินมาจะครึ่งทางแล้ว เอารีบกัดก่อนรีบกัดก่อนนะมา มานั่งกินตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน จะได้ทิ้งทีเดียว นั่งกินตรงนี้ตรงวัดก่อนนี่ อืม สีเหลืองทองอลาม กินเลย <laughs> กัดทั้งชิ้นเลยลูก กัดไปทั้งชิ้นเลย ไม่เอา จะเหลือเก็บไว้กินทีละหน่อย
มีติมหลอดด้วยเห็นไหม
มีไอติมหลอดด้วย
สีอะไรคะ
ฮะ ทานเท่าไหร่คะ
ไม้ละห้าบาท
เอาไม้เดียวก็พอเนาะห้าบาท เอาสีอะไร มีสี เหลือง เอ้ยมีสีส้ม ส้มเขียวแดงเอาอะไร ส้มเขียวแดงเอาอะไรครับ
เอาเอาสีแดง
เอาสีแดง อ่าอันหนึ่ง หยิบเลยครับขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ
ตั้งใจ กล้าด้วย
อ่า
จะเป็นบัวลอยเป็นอินทนิลค่ะ
บัวลอยอินทนิลขนมหวาน ดูกังหันมีขนมเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะมากินขนมหวานกันนะ
กล่องละเท่าไหร่อ่ะ
สามสามห้าค่ะ
อันนี้คือใส่ถ้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เลือกได้เลยค่ะเป็นกระทงกระทงละสิบบาทค่ะ
กระทงละสิบบาท
ขนมถ้วยจะเป็นคู่ละสิบสองค่ะ
สอง
ด้านนี้ก็สั่งได้นะคะเดี๋ยวตักเดี๋ยวตักเดี๋ยวตักให้
อ่าเดี๋ยวเรามากินขนม ยังไม่ได้กลับ โรงแรมเลย มีเด็กเอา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  เอา เล่นของเล่นอยู่นะครับ จะได้ไหมวันนี้เอาเอา โอ้ ฮึบ ฮึบ เอา เอา
ไปลงอันนี้กันหันไปลงอันนี้อะไรนะ ตรงนี้เขานั่งเล่นเกมนะ
อ้าวลงมาเลย ลงมาเลย เอ้า
ไม่ได้เขาเล่นอยู่
เดี๋ยวก็หัวทิ่มลงมาหรอกเดี๋ยวเธอทำดีๆครับ มาลงมา
ไป
ไปกลับห้องพักกัน โอ้กลับที่พักเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ ไป มันจะยืนอะไรอะไรอะไร ไปเร็ว อ๋อดูสำล้อ โอเคกลับที่พักเรียบร้อยแล้วนะ จำได้ด้วยเหรอ โอ้เก่งเลยจำห้องตัวเองได้สุดยอดเลย ไปแล้วโอ้ยมืดตึ๊ดตื่นเลยอะ มืดทำไมมืดจังอะ โอ้เปิดเรียบร้อยแล้ว อืม โอเค
เอาตอนเช้า
สำหรับวันนี้กังหันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องกังหันด้วยนะคะ